สวัสดีครับผมนี่คือพอดแคสต์อีกตอนหนึ่งเนอะที่ยังจะพูดคุยเกี่ยวกับ performance management นะครับผมกันต์ kantsrithundornนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาบุคลากรนะครับเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่บริษัทตามที่องค์กรนั้นต้องการนะครับประสบการณ์ก็ เอช อาร์ ดี มากกว่า สิบสี่ ปี และในวันนี้ นะครับจะมาบอกเล่าเรื่องต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงานที่เอาบทความมาจาก เว็บไซต์ของ michaelpage michaelpage คือใครนะครับก็คือ Career Advisor นะคนทำเรื่องเกี่ยวกับการ consult การ recruitment นะครับผม และก็บทความนี้น่าสนใจมากเพราะเขาพูดถึงการเตรียมตัวเกี่ยวกับ การประเมินผลการปฏิบัติงานซึ่งผมจะแบ่งเป็นสองตอนในตอนนี้อาจจะแบ่งแปลกๆนิดนึงนะมันจะแบ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนและหลังและในระหว่างผมจะพูดในตอนหน้าเพราะฉะนั้นติดตามฟังกันได้ นะครับ ก่อนการประเมินคุณต้องเตรียมตัวครับ get ready to shine นะโหใช้คำนี้เลยน่ารักมากนะครับ มีทั้งหมดกี่ข้อขอดูแวบหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดเจ็ดข้อ นะครับ ขอดูก่อน โอเคสี่ข้อสี่ข้ออ่ะก่อนนะก่อนคือสี่ข้อ ทีนี้ หลังการประเมินก็ต้องมีสิ่งที่คุณต้องทำต่อนะครับผม มีเจ็ดข้อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ฟังไปทั้งหมด สิบเอ็ดข้อนะครับสี่ข้อนั้นเป็น เรื่องเกี่ยวกับ before your performance นะครับ โอเคอันแรกเลยเขาให้ทบทวนเรื่องของ achievement เพราะฉะนั้นนะครับในการประเมินผลการปฏิบัติงานในฐานะที่คุณเป็นพนักงาน ในฐานะที่คุณเป็นคนทำงาน คุณต้องทราบดีนะครับว่าตัวของคุณเองนั้นมีสิ่งที่ประสบความสำเร็จในการทำงานอะไรบ้าง สิ่งที่ประสบความสำเร็จนั้น ควรจะต้องสะท้อนมาจาก สิ่งที่องค์กรสิ่งที่ทีมสิ่งที่หัวหน้างานของคุณคาดหวังจากตัวคุณนะครับ นี่คือเรื่องแรกๆนะครับรวบรวมหลักฐานความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นมันมีการบันทึกไว้ที่ไหนมันมีรางวัลมันมี document อะไรไว้ไหมนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของ ตัวคุณเอง นะครับผม นะครับ ดูตัวอย่างการประเมินผลงานในอดีตนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ต้นปีที่แล้วปลายปีที่แล้วคุณเคย มีอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณต้องพัฒนาแล้วคุณปรับปรุงในเรื่องนั้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เตรียมตัวในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับข้อที่สองบอกทำให้การประเมินสอดคล้องกับเป้าหมายบริษัทนะครับ บางคนเก็บข้อมูลมาเพียบเลยนะครับโอ้ยผมไปช่วยคนนั้นผมทำอันนี้ นะครับ เต็มไปหมดเลยครับ ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรต้องการ นะครับ ไม่สอดคล้องกับนโยบายที่ผู้บริหารพูด แล้วเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็น defend อะ มาต่อต้านมาโต้แย้งสุดท้ายไม่ได้ประโยชน์อะไรครับบริษัทเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวแต่คุณไปชงช็อกโกแลตอยู่แบบเนี้ย นะครับก็เป็นเรื่องยากที่คุณจะ success ต่อมาข้อที่สามครับ เตรียมคำถามและหัวข้อ นะครับผม นะครับ เตรียมคำถามและหัวข้อ คุณถามไปเลยว่า สิ่งที่ทำได้ดีเฉพาะเจาะจงคืออะไรไปถามหัวหน้าเลยสิ่งที่อยากให้พัฒนา อยากให้ทำได้ดีกว่านี้คือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เป็นสองข้อแรกๆที่ผมว่าเราต้องใส่ใจว่าเราจะต้องโดนถามหรือว่าไม่ใช่เราโดนถามเราต้องเตรียมไปถาม นะครับ มีโครงการใหม่ๆไหมที่มีแผนว่าจะทำและฉันสามารถไปร่วมมือได้ไปแจมไปจอยอะไรได้อย่างเงี้ย นะครับ นี่คือสาม ข้อที่สี่ครับขอรับข้อเสนอแนะครับ หมายถึงจากเพื่อนร่วมงานจากคนอื่นๆ ก่อนที่คุณจะไปประเมิน performance เป็นการ proactive approach แนวทางเชิงรุกเลยนะฮะ ซึ่งนะครับ มันจะทำให้มุมมองของคุณนั้นหลากหลายมากขึ้น นะครับผม เป็นคนที่คุณไว้วางใจทำงานร่วมกันเป็นประจำ นะครับผม เป็นคนที่ไม่ใช่มาสรรเสริญเยินยอคุณ มาพูดอะไร มากเกินไปนะครับพูดสิ่งที่เป็นแฟกต์และเขาเข้าใจงานของคุณเป็นอย่างดี คนที่ผมมักจะนึกถึงเสมอคือหัวหน้าแผนกอื่นๆที่คุณต้องไปทำงานด้วยคนที่มี วุฒิมีตำแหน่งที่มากกว่าคุณ คนคนคนกลุ่มนี้น่าสนใจแต่อยู่ทีมอื่น นะครับ ถ้าบริษัทใหญ่หน่อยเป็นทางการคุณก็เมลไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้า casual หน่อย เอส เอ็ม อี บริษัทเล็กๆก็ พูดคุยกันนะครับ แต่ผมคิดว่านี่คือหน้าที่ของคุณที่คุณต้องเตรียม นะครับ ทีนี้แล้วหลังประเมินผลงานนะมีเจ็ดข้อที่ผมบอก หลังประเมินผลงานมันเป็นการเปลี่ยนจาก feedback ไปเป็น action ครับไปเป็นสิ่งที่คุณต้องลงมือทำ นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับคุณจะต้องทำยังไง ประเด็นที่หนึ่งครับคุณต้องมีใจที่เปิดกว้างในการรับ feedback ที่ได้รับมานะครับผม คุณอาจจะได้รับคำชมนะครับคุณอาจจะรู้สึกดี แต่ไม่ใช่ว่าคุณ success แล้วก็จบแล้วใช่ไหมครับผมคุณก็ต้องมองหาสิ่งที่คุณไปต่อนะครับ ในขณะที่คุณอาจจะโดนตำหนิคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับหัวหน้าคุณอาจจะเจอความท้าทายอะไรบางอย่าง ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับผม คุณก็ มองไปที่ประเด็นว่าสิ่งที่คุณควรต้องพัฒนานั้นคืออะไรไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่อง personal เรื่องคำพูดที่เขาใช้ไม่งั้นคุณก็จะไม่มีความสุขในการทำงาน นะครับ ต่อมาครับการตั้งคำถามครับ ครับอย่ากลัวที่จะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม เมื่อคุณได้ performance review อะไรไปเรียบร้อยจากหัวหน้า แล้วคุณกลับมาดูอีกทีแล้วคุณหลงลืมคุณยังไม่เข้าใจ อย่าลังเลที่จะไปถาม อย่าลังเลที่จะไปถาม นะครับผม เพื่อให้คุณนะครับได้รับคำแนะนำที่มันจำเป็นต่อการทำงานของคุณที่ดีขึ้น ต่อมาข้อที่สามครับเจ็ดข้อนะอันนี้มีข้อที่สามแล้ว ขอ feedback ต่อเนื่องนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ผมมีความเชื่อมากเลยนะฮะว่าถ้าเราเกิดเราไม่ชอบใคร เราควรจะเข้าไปหาเขามากขึ้นกว่าเดิมครับ ในบริบทที่คุณต้องทำงานด้วยกับเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนไม่ชอบหัวหน้าคุณมาก แล้วในวันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าคุณยังต้องทำงานที่นี่ ผมขอแนะนำว่าให้คุณ proactive ในการขอ feedback ก็คุยกันไปจนกว่าจะให้มันเคลียร์กันไปเลยนะครับผม นี่คือสิ่งที่ควรทำนะครับ เพราะเพราะถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือคุณมีประเด็นเนี่ยเอ่อเป็นไปได้ง่ายมากนะครับ ที่เขาจะให้ feedback ที่ไม่ค่อย constructive เท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็น positive เท่าไหร่นะครับ เดินหน้าขอ check up ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนจากศัตรูเป็นมิตรนะครับ ข้อที่สี่ครับ หาพื้นที่การพัฒนานะครับ ไม่ใช่ยุคสมัยที่โดยเฉพาะบริษัทเอกชนนะที่เขาจะให้คุณเต็มคะแนนเต็มทุกเรื่องเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณต้องพัฒนานะครับ อย่ารอแค่บริษัทให้หรือหัวหน้าสรรหาครับ หน้าที่ในการทำ career development คือตัวคุณเองนะครับ ข้อ ห้า ครับผม เรามี lesson learn แล้วนะว่าในการประเมิน performance คุณต้องมีการบันทึก achievement บันทึกความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบันทึกความสำเร็จ โดยเฉพาะสิ่งที่คุณพัฒนาสิ่งที่คุณปรับปรุงเพิ่มเติม หลังจากจบโครงการนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ การบันทึกความสำเร็จนั้นให้เป็นไปได้มากที่สุดก็คือทำให้เป็นเชิงปริมาณ เป็นผลผลลัพธ์ที่วัดผลได้นะครับ บันทึกความท้าทายต่างๆ อุปสรรคต่างๆ แล้วคุณก้าวข้ามมันยังไงนะครับ ข้อที่ หก ครับผม มีเป้าหมายใหม่ มีเป้าหมายเสมอนะครับ แล้วก็ใช้ SMART Goal ในการตั้งเสมอครับ Specific Measurable ใช่ไหมครับผม Attainable Relevant แล้วก็ Time Bound ใช่ไหมครับ คุณต้องมีเป้าหมายเสมอนะครับ ว่าคุณต้อง achieve อะไรนะครับ คุณจะเป็น เค พี ไอ หรือ โอ เค อาร์ อะไรก็ได้ ผมไม่รู้นะ แต่ในทุกครั้งหลังจากมี performance review ต้องมีเป้าหมาย และเป้าหมายต้อง smart เจ็ด ข้อสุดท้ายครับผม เพราะเราต้องไปขอ feedback อยู่เรื่อยๆนะครับ สร้างสร้างความสัมพันธ์กับหัวหน้าเป็นการสื่อสารแบบ Open Communication พบปะพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ ขอแก้ไขข้อกังวลต่างๆ รับข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งที่เป็น element สำคัญนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือ สี่บวกเจ็ดนะ ก่อน performance review แล้วก็อีก เจ็ด ข้อหลัง performance review เป็น checklist ได้เลยนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ องค์กรที่พยายามจะเซตเรื่องของทำ performance ขึ้นมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในงานนะครับ หน้าที่ของคุณคือการรักษา performance ของคุณนะครับ ให้สำเร็จให้สอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรต้องการ แล้วมาพบกันในตอนหน้านะครับ กับพัฒนาด้วยกันพอดแคสต์ Leadership with กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ